ครับ <coughs> ครับ สวัสดีนะครับ เอ่อ สวัสดีนักเรียน เช่นพบกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้เป็น มาสอนทำวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็มีทั้งหมด เอ่อ ประมาณ กี่ใบงานเนี่ย ประมาณสิบ สิบใบงานนะครับ จะมาอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนเขียนห่วงโซ่อาหารนะครับ ห่วงโซ่อาหารเนี่ยก็จะมีผู้ผลิตใช่ไหมครับ อันนี้จะเขียนคร่าวๆนะ สมมุตินะครับ มีผู้ผลิตผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง ลำดับที่สามนะครับ เช่น เช่นนะครับ เอ่อ สาหร่ายนะครับ สมมุตินะ สมมุติ สมมุตินะครับ รายละเอียดเนี่ยคือยัง ยังไม่ได้เขียนนะ แหล่งที่อยู่อาศัยก็คืออะไรครับ อ่ะ เขียนเลยแล้วกัน ก็เป็นบ้านนะครับ นักเรียนได้รับบทบาทเป็น เป็นอะไรครับ ผู้บริโภค ถูกไหม ลำดับที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ นะ นะครับ เราเป็นผู้บริโภคนะครับ มันจะมีลำดับที่นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะ เยอะมากนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ สมมุติหน้าที่ผมยังไม่เขียนนะครับ สมมุติว่าเราวาดรูปสาหร่ายมานะ นะครับ สาหร่ายเนี่ยคือผู้ผลิตนะครับ สาหร่ายนี่คือผู้ผลิตนะครับ นะครับ แล้วมีสัตว์ชนิดไหนบ้างที่กินสาหร่ายนะ ก็คืออันนี้พูดถึงในน้ำนะ สมมุติว่าอารมณ์ที่บ้านเราเนี่ยมี มี มีคลอง มีน้ำอะไรเงี้ยนะครับ สัตว์ชนิดไหนที่กินสาหร่ายก็คืออะไรครับ ปลา ปลานี่คือผู้บริโภคนะครับ ผู้บริโภคลำดับนะครับที่หนึ่งใช่ไหม อ่า อันนี้เราก็วาดปลาไปนะครับ อันนี้ก็สาหร่ายนะ สมมุติ แล้วก็มีลูกศรนะครับ วาดลูกศรด้วยนะ เออ เนี่ยนะครับ วาดลูกศร ต่อมานะครับ เราเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองนะครับ เพราะว่าทำไม เพราะว่าเราเนี่ยไปทำไมครับ ไปจับปลามากินอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็วาดรูปคนนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปคน คนก็คือผู้บริโภค ลำดับที่สองนั่นเองนะครับ อ่า เขียนย่อ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย ห่วงโซ่อาหารมันก็หลายแบบนะ อย่างจะเป็นต้นข้าวก็ได้ อ่า สมมติเป็นต้นข้าว ข้าวเกิด แล้วก็มีตั๊กแตนมากินข้าว ถูกไหม แล้วคนเราก็ไปกินตั๊กแตนทอดอีกทีหนึ่งก็ได้ น่าเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้มีหน้าที่เนี่ยคือมีหน้าที่อะไรครับ เราเป็นผู้บริโภคก็คือมีหน้าที่หาอาหารอย่างเดียว หาอาหารอีกทอดหนึ่งนะครับ เราเป็นผู้ล่า พูดง่ายๆนะครับ เราเป็นผู้บริโภคลำดับสูงสุดนะนะครับ ประมาณนี้นะ ดูหน้าต่อไปนะครับ หน้าต่อไปนะครับ เห็นไหมข้าวตั๊กแตนกบกินตั๊กแตนนะครับ ข้าวนี่ก็คือผู้ผลิต ถูกไหมครับ ตั๊กแตนนี่คือผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง กบสองนะครับ สามคือเหยี่ยวนะครับ อันนี้คือห่วงโซ่อาหารนะ สนุก สนุกดี ก็อธิบายนะครับ ข้าวนะครับ จะสังเกตได้ว่าอะไรนะครับ เริ่ม เริ่ม เราจะสังเกตได้ว่าข้าวเนี่ยเป็นผู้ผลิตถูกไหมครับ ก็เขียนไปเลยนะครับ เริ่มต้นจะเขียนอะไรก็ได้เขียนให้เรารู้เรื่องนะครับ เริ่มต้นที่ ต้นข้าวนะครับ เป็น เป็นผู้ผลิตนะครับ อ่า แล้วไงต่อ เป็นผู้ผลิตเพราะว่ามันสามารถสร้างอาหารได้ มีกระบวนการสังเคราะห์แสงนะ แต่มันจะยาวไปนะครับ ตามด้วยอะไรครับ ตามด้วยตัวอะไร ตามด้วยตัวตั๊กแตนนะครับ ตามด้วยตั๊กแตนมากินอะไรครับ มากินใบข้าวนะ อ่า ต่อมา กบ ก็ทำไมครับ มากินอะไรครับ ตั๊กแตนนะ และสุดท้ายนะครับ เหยี่ยวนะ เหยี่ยว เหยี่ยวมีไม้เอกด้วยนะ เหยี่ยวนะครับ มาทำไมครับ มากินกบนะครับ โอเคไหม เหยี่ยวนี้ก็คือผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เขียนง่ายๆนะ ไม่ต้องเยอะแยะมากมายนะครับ อ่า ต่อไป ใบงานที่เจ็ดนะครับ เป็นห่วงโซ่อาหารนะครับ ดูข้อหนึ่งนะครับ เราก็เริ่มต้นที่อะไร เราก็เริ่มต้นที่ผู้ผลิตถูกไหมครับ ผู้ผลิตนี้พูดง่ายๆก็คือพืชนะ ผู้ผลิตเนี่ยคือพืช พูดง่ายเลยคือพืชนะครับ พืชก็มีอะไรบ้างอะ ต้นข้าว ต้นหญ้า สาหร่าย ทะเล อะไร อะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างข้อแรกนะครับ อะไรเป็นพืช คนหอยเชอรี่ ต้นข้าวเป็ด ก็คือต้นอะไรครับ ต้นข้าวเป็นพืช เห็นไหม ข้อสองอะไรเป็นพืช ก็คืออะไรครับ ข้าว ข้อสามอะ ก็คือหญ้า ถูกไหม เออ ข้อสี่ก็คืออะไรครับ มะม่วง ทีเนี้ยเราก็ไปดูว่าตัวอะไรที่มัน มันเริ่มกินพืชก่อนนะครับ มันเริ่มกินพืช แต่คนเนี่ย คนมันเป็นบริโภค ผู้บริโภคลำดับสุดท้ายอยู่แล้วนะ คนเราเก่งนะครับ ต้นข้าวนะครับ ก็เริ่มจากอะไรครับ ตอนต้นข้าวเสร็จปุ๊บ ก็มีหอยอะไรครับ หอยเชอรี่มากินต้นข้าว พอหอยเชอรี่มากินต้นข้าวเสร็จแล้ว เป็ดนะครับ ก็มากินหอยเชอรี่อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ตามด้วยคนมากินเป็ดประมาณนี้นะครับ อ่ะ ดู ดูข้อสามนะ ดูข้อสาม อะไรกินหญ้า เหยี่ยวสิงโตวัวอะไรกินหญ้า ก็คือวัว ถูกไหมครับ วัวกินหญ้า แล้วก็ตามด้วยสิงโต มากินวัว เหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะครับ เพราะเหยี่ยวเนี่ยจะกินซากพืชซากสัตว์ จะกินซากสิงโตที่ตายแล้ว จะกินซากวัวที่ตายแล้วก็ได้นะครับ ถ้าครูลาก ถ้าครูลากเส้นแบบนี้ต่อนะครับ มันจะไม่เรียกว่าโซ่อาหารแล้ว มันจะเรียกว่าสายใยอาหารนะ เดี๋ยวหน้าต่อไปเดี๋ยวจะอธิบาย สายใยอาหารก็คือการที่แบบลากกันมั่ว ลากกันมั่วหมด แต่ว่ามัน มันเข้าใจอะ สมมุตินะครับ สมมุติสายใยอาหารนะ อะ สมมุตินะครับ คน คนกินวัวได้ไหม ได้ คนกินสิงโตได้ไหม ได้ คนกินเหยี่ยวได้ไหม ได้ เหยี่ยวไปกิน เป็ดได้ไหม ก็ได้ ถูกไหม อันเนี้ยคือมันจะมีลูกศรเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้จะเรียกว่าสายใยอาหารนะครับ เดี๋ยวค่อยไปอีกใบงานหนึ่งแล้วกันนะ อ่า ดูใบยาที่แปดนะ เป็นใบ เป็นสายใยอาหารแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไร ก็เริ่มต้น ก็เริ่มต้นจากผู้ผลิต ผู้ผลิตเนี่ยเราควร จริงๆมันเขียนตรงไหนก็ได้นะ เขียนตรงไหนก็ได้ สมมติครูจะเขียนข้อหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่ามันคือต้นข้าวโพดนะครับ แล้วตัวอะไรที่มันกินข้าวโพดมั่ง ตัด ตัดทีละนิดนะครับ ตัวอะไรที่กินข้าวโพดมั่ง แน่นอนมีอะไรครับ งูกินข้าวโพดไหม ไม่ได้กิน อ่า ตัวอะไรกินข้าวโพด หนอนใช่ไหม หนอนกินข้าวโพดใช่ไหม ก็ใส่หนอน ตัดทิ้ง อะไรกินข้าวโพดอีก ตัวอะไรกินข้าวโพดอีก ตั๊กแตน แล้วก็อะไรครับ หนู แต่หนูเนี่ยกินทุกอย่างเลย นะ เสร็จแล้ว ตัวอะไรกินหนอนนะ เออ ตัวอะไรกินหนอน ก็คืออะไรครับ ก็คือนก ถูกไหม อ่ะ ตัดนกทิ้ง เออ อ๋อ แล้วลูกศรด้วยนะครับ อ่ะ ลากลูกศร ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ใส่อาหาร นะครับ เวลาลากก็ตี ตีเส้นด้วยนะ อ่า แล้วก็นกเขาแมว ถูกไหมครับ นกเขาแมว นกเขาแมวนี่ก็คือนกแหละ อืม นกเขาแมวกินหนอนได้ ถูกไหม อ่า อะไรอีก ตัวอะไรกินหนู เออ ตัวอะไรกินหนู ไม่ใช่นะ อืม สลับกันนะครับ เอาอันนี้ออกแล้วกัน เอาเป็นหนูดีกว่า เออ นกเขา นกเขาแมวมันคงไม่กิน ไม่กินตั๊กแตนอยู่แล้ว ถูกไหม เอาอันนี้มาเป็นหนู เออ อันนี้มันค่อยสมเหตุสมผลหน่อย นะ ข้าวโพด หนูมากินข้าวโพด แล้วนกก็มากินหนูอีกทีหนึ่ง ถูกไหมครับ อ่ะ ลากอย่างนี้ได้ นะ ทีนี้ก็เป็นอะไรครับ ตั๊กแตน อืม เพราะว่าครูจะใส่ตรงนี้ ครูจะใส่กบ ถูกไหมครับ กบกินตั๊กแตนได้นะครับ อ่า สุดท้ายก็เป็นตัวอะไรกินนก จริงมันก็เหลืออะไรครับ เหยี่ยวกับงูถูกไหม ก็ใส่ได้ ใส่ตรงไหนก็ได้ อ่ะ ใส่งูตรงนี้ เหยี่ยวก็ใส่ได้นะครับ ไม่เอา เอาใกล้ๆกันดีกว่า เพราะเหยี่ยวเป็นสัตว์ใหญ่ มันสามารถไปกินนกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นงูนะ งูก็กินกบ เออ โอเคแล้ว เหยี่ยวกินนกอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ อืม งูกับเหยี่ยวเนี่ย ครูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า สัตว์ชนิดไหนมัน มันก็พูดยากนะว่าสัตว์ชนิดไหนมันจะชนะ สมมุติว่า ก็ลากอย่างนี้ก็ได้ ถูกไหมครับ เหยี่ยวเป็นอาหารของงูก็ได้ งูก็อาจจะเป็นอาหารของเหยี่ยวก็ได้นะ แต่เราไม่รู้หรอก เราก็ไม่ใช้ลูกหัวลูกศรแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือใบงานที่ที่แปดนะครับ ดูใบงานที่เก้า ก็เหมือนเดิมแต่เราให้เขียนเองสายใยอาหารนะครับ โอ้มันจะเยอะไปไหมนะครับ เราก็เริ่มจากที่อะไรครับ ผู้ผลิตถูกไหมครับ ผู้ผลิตก็มีอะไรบ้างครับ ก็คือพืชถูกไหมครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือหญ้า หญ้าเป็นผู้ผลิตนะครับ อะไรกินหญ้าบ้าง ตัดทิ้ง อ่า หญ้า อันนี้ตัดทิ้ง อะไรกินหญ้าบ้างครับ หนูถูกไหมครับ หนูกินหญ้า แล้วอะไรกินหญ้าอีก หนูตัดทิ้ง วัวถูกไหมครับ อะไรกินหญ้าอีก ตัวอะไรกินหญ้าอีก งูกินหญ้าไหม แมวป่ากินหญ้าไหม ก็คือตัวกระต่าย เนี่ยมันมีอยู่สามตัวแค่เนี้ย เราก็ลาก อ่ะ เดี๋ยวกูตีเส้นให้ คือมันตียากไงในเนี้ยก็ลากนะครับ อืม ลากมันก็จะติดด้วยนะ อ่ะ ต่อมานะครับ ลบก่อน แล้วก็อะไรต่อ เอ่อ อืม งูแล้วกัน เนาะ งูแล้วกัน อ่ะ สมมติตรงนี้เป็นงู งูเนี่ยสามารถกินหนูก็ได้ กินกระต่ายก็ได้ ถูกไหมครับ ครูตัดตรงนี้ทิ้งนะ งูแล้วกัน อ่ะ ไม่ลากละ ลากเงี้ยแหละ แต่ดูต้องตีเส้นนะครับ งูสามารถกินหนูได้ สามารถกินกระต่ายได้ โอเคไหม อ่า ต่อไป ตัวอะไรกินกระต่ายได้อีก ตัวอะไรกินวัวได้ หมาป่า อ่า คิดออกแล้ว ครูจะเอาตรงนี้เป็นแมวป่าแล้วกัน นะครับ คือมัน คือมัน มันพูดยาก จริงๆสายใยอาหารเนี่ย มัน แต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ แต่หัวลูกศรมันต้องแบบชี้ตรงกันนะครับ เออ แมวป่าเนี่ยก็อาจจะเป็นกินกระต่ายก็ได้ หรือแมวป่าก็อาจจะกินหนูก็ได้ ถูกไหม เออ มีแมวปุ๊บก็ต้องมีอะไรครับ หมาป่า หมาป่านี่กินแมวแน่นอนนะ ชื่อ ชื่อฉันก็บอกอยู่แล้วนะ อันนี้คือ คือครูก็ไม่รู้หรอกว่ามัน เออ หมาเขาคงไม่ถูกกับแมวนะ ถูกไหม วัว ทิ้งนะครับ ตัดนี้ตัดทิ้งก่อน วัว ตัวอะไรกินวัว ตัว สิงโต ถูกไหมครับ อืม วัวเป็นอาหารของสิงโตนะครับ แมวป่าก็ต้องเป็นอาหารของสิงโต เพราะสิงโตเป็นเจ้าป่า หมาป่าก็ต้องเป็นอาหารของ ของสิงโตเหมือนกันนะ อืม อันนี้นะครับ สุดท้ายคืออะไรครับ เหยี่ยว เหยี่ยวนี่ชนะทุกอย่าง เพราะเหยี่ยวเนี่ยเป็นผู้บริโภคลำดับท้ายๆเลยนะครับ เหยี่ยวนี่ได้กินทุกอย่างนะ กินซากพืชซากสัตว์พูดง่ายๆนะครับ เอาแค่นี้พอ อ่า คิดออกแล้วว่าเหยี่ยว เหยี่ยวเนี่ยมันคาบงู มันกินได้ ถูกไหม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ จริงมันลากได้หมดแหละ กระต่ายอาจจะเป็นอาหารของเหยี่ยวก็ได้ แต่แต่ไม่ลากละเดี๋ยวมันไม่สวยนะครับ เดี๋ยวมันจะลากแบบเยอะเกิน อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้พอนะครับ ที่ครูไม่ลากกระต่ายไปหาเหยี่ยวเนี่ย เพราะว่าคือแถวเนี้ย สีเขียวแล้วกันแถวเนี้ย เห็นปะ หญ้ากระต่าย แมวป่า หมาป่า เหยี่ยว เหยี่ยวมันสูงสุดอยู่แล้วนะครับ ครูก็เลยไม่ลากนะครับ โอเคไหม อ่า ก็จบแล้วใบงานที่เก้านะครับ อ่า โอเค ต่อไปใบงานที่สิบ โอ้โห การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งรอบๆตัวเรานั่นแหละครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ อันนี้ก็จะเยอะมาก สิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่แบบรอบๆตัวเราอะครับ พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นว่าพวกต้นไม้ พวกสิ่งมี เขาเรียกว่า อ่า สิ่งแวดล้อมเนี่ยแบ่งออกเป็นสองอย่าง คือสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตกับไม่มีชีวิต ถูกไหม มันก็เยอะ เยอะมากเลยนะครับ มีชีวิตก็อย่างเช่นต้นไม้ ดูแลรักษาต้นไม้ไง น้ำ อะไรอย่างเงี้ย พูดไม่ถูกอะครับ พูดไม่ถูกนะครับ พูดง่ายๆคือสิ่งที่มันเรารู้สึกว่ามัน มันโอเคนะ ผม ผมอธิบายไม่ถูก แต่ แต่คือยกตัวอย่าง อย่างเช่น ข้อแรกเนี่ยผมยกตัวอย่างง่าย คือเวลาเราไปตลาดอะ เราจะไม่รับถุงพลาสติก เนี่ย เห็นไหม นี่คือเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมแหละ การไม่รับถุงพลาสติกนะครับ ซึ่งต้องพกอะไรครับ พกถุงผ้าไปแทนนะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างที่ง่ายมากนะครับ โอเคไหม เอ่อ แยกขยะก่อนทิ้งก็ได้ เห็นปะ เยอะ ก็ได้นะ ถูกไหมครับ เอ่อ พวกอะไรอะ เวลา เวลาเราแบบใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ซักผ้าอย่างเงี้ย มันจะมีน้ำ น้ำทิ้ง ถูกไหม แล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะครับ พลาสติกรีไซเคิลก็ได้ โอเคไหม เยอะมาก เยอะมากนะครับ เยอะมาก ขยะสดแปรรูปเป็นปุ๋ยก็ได้ รีไซเคิลขวดน้ำเป็นกระถางต้นไม้ก็ได้นะครับ ดูแลสิ่งแวดล้อมง่ายๆ ใช้กระดาษก็ใช้ให้มันสองหน้านะ หนังสือพิมพ์ก็เอามาเช็ดกระจกก็ได้นะครับ ปลูกต้นไม้ช่วยสร้างบรรยากาศก็ได้ ได้เยอะแยะมากเลยนะ ไม่ใช้โฟม เพราะมันย่อยสลายได้ยาก ถูกไหม เยอะ เยอะมากนะครับ ใช้ผ้าแทนทิชชู่ก็ได้ ใช่ไหม ใช้หลอด หลอดประหยัดไฟก็ได้ ไม่เผาขยะ ทิ้งขยะที่ถูกที่อะไรประมาณนี้ เยอะแยะมากมาย เกี่ยวกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็คงจะจบแล้ว คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่ได้มาสอนนะครับ คือเหมือนมาอธิบายมากกว่านะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยเป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ย เดี๋ยวจะ สิบหกด้วย เดี๋ยวจะไว้ครั้งหน้านะครับ แค่นี้ คราวนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ